รับสบายดีเนาะมื่อนี้ก็อยู่กับค่อยเบวลุ่นผูเก้าเนาะวันนี้ค่อยกาสิมาวหาอะไรแสดงความเสียใจกับตำนานที่จ้าไปย่างไม่มีวันหันคืนเนาะย่างอายแอน้อยนี่พนเนาะเป็นพระโรคอันห้าห่งที่แด้ท้านายเขาได้จ้าไปเนาะซึ่งว่าอ้ายเขาได้จ้กไปในวันที่ส6กันยายนปีสอง0ันที่ผ่านมาเนาะซึ่งว่านักห้องูนนี้เขาก็เป็นระดับตำนาน,นอะไเนาะระดับแนวหน้าององวงการ ้าสิไลเสือ้อลายสายและ้วก,ะก็เข้ากระหมาจากตะระกูลเดียวกันกับไอ้กีดาวเพชรอะไรเนาะซึ่งว่าไอา้คนนี้เขากะบ้านเกิดของเขากระยูเป็นบ้านเดียวกันกับที่บ้านไอ้กี่เนาะ,ะคือก็คือบ้านนาว่างนั่นเนองเนาะซึ่งนังห้อง,องคนนี้ก็จ้างไปในวันที่16กันยายน,ยนปี2อง0ัน อาจย์ได้ก็ขอแสดงความเสียใจในฐานะแฟนเพลงคนนึ่งเนาะคอแสดงความเสียใจและก็ขอให้ดวงวิญญาณของไอ้ขึ้นไปชูสวรรค์สันฟ้าเด้อไปเป็นเทวดาอิทธิงฟ้าแม้อ้ที่จากฟ้าติทตำนานของอ,ายอย้ายังคงอยู่เนาะตำนานที่ยิ่งใหญ่ของอา้มามันอยากฟังในทุวแฟนเพลงทุกๆคนเนาะจะได้กระคอให้ไอ้หลับให้สบายเดอ้อให้อนอนหยุ่ฝน ทำไมดิ